สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> เข้าป่าอีกแล้วจ้า บ่เข้าก็บ่ได้ ฉันว่าเห็ดออกแล้วก็บ่จักคำอยู่พี่น้อง คนเคยเลาะป่าเนาะ ได้บ่ได้ก็ออกมาย่างพี่น้อง พาพี่น้องเลาะป่าหาเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง โชคๆ หมานๆ <laughs> จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็พ้อแล้วล่ะว่าเห็ด ก็เลยเปิดกล้องอยู่นี่พี่น้อง <coughs> เห็นบ่ เปิดกล้องอีนี่ <coughs> นี่ นี่ เก็บพี่น้องเก็บ เก็บจ้าเก็บ เพิ่งจะเข้ามาล่ะพี่น้อง เพิ่งจะเข้ามา ดอกน้อยๆ ก็มี ดอกน้อยเฮาก็บ่เอาเนาะพี่น้อง หยุมนี่ เคยเป็นคือยายบ่ ฉันว่าเห็ดออกแล้วบ่จักคำอยู่เด้ มีบ่มีก็ย่างพี่น้อง เพื่อว่าอัน ย่างไปย่างมา ไปพ้อเห็ดอัน สัมภาเห็ดอันเผิ้งออกเนาะพี่น้อง พี่น้อง ยามเช้าเสียงนกฮ้องดีดี เว้ากัน น่ะ ยินบ่ เว้ากันดีดีนกน่ะ <laughs> พี่น้อง ถอนขึ้นมาก็บ่มีขี้ดินเด้พี่น้อง ดอกน้อยๆ ก็มีพี่น้อง ดอกน้อยๆ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่น่ะ นั่น เอาไว้เพิ่นนี่ เห็นบ่ นี่ก็แม่น นั่น นั่น โอ้ย พี่น้องเบิ่ง นี่ๆ อันน้อยๆ เอาเพิ่นไว้นี่ เพิ่นกำลังสิขึ้นก็มีพี่น้อง หม่องเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นเคยออก ยายจำหม่องเห็ดได้ ยายก็ว่าคือบ่ออก ก็ออกอยู่แต่ว่าบ่ทันใบไม้ปิดไว้พี่ เดียวพี่น้อง พวกใบไม้ปิดไว้ อันน้อยๆ ก็มีเว้ย เอาแต่อันใหญ่ๆ เฮา อันนี้เอาไว้นี่พี่น้อง เห็นบ่ เข้ามาบ่หันพี่น้อง หาต่อ หาต่อจ้า มา มา เบิ่งพี่น้อง ใบไม้ปกอยู่ เอามีดต่อเบิ่งซื่อๆ ก็แม่นพี่น้อง <laughs> เบิ่ง ใบไม้คลุมอยู่ ไปไวบ่ได้ก็เหยียบโลดเด้พี่น้อง อยู่หม่องนี้ก็สิหลายอยู่เด้พี่น้อง เบิ่ง ใบตองปกแหม พี่น้อง งามเนาะพี่น้องเบิ่ง ยายเคยเก็บเห็ดสองเตอะ 4-5 ปีที่แล้วพี่น้อง เก็บเห็ดมันปูนี่ล่ะ เอ้า อันนี้ก็แม่น เบิ่ง อันนี้ก็แม่น เอามือซาวว่าเดียว ปีแรกๆ ที่ยายเก็บกับพ่อใหญ่ ได้ตั้งว่า 20 กิโลพี่น้อง แต่ว่าเซาเก็บซื่อๆ หลายๆ แต่ใหม่ๆ แต่เริ่มแรกที่ยายรู้จักเห็ด แต่กี้ยายบ่รู้จักเห็ดกินเด้ พ่อใหญ่พาเก็บ บ่มีแนวเฮ็ดแหมพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนฮ้อน พากันย่างเข้าป่า เอ้า อันนี้ก็แม่นเบิ่ง มาเบิ่งอีก เอามีดเขี่ยๆ นั่งเขี่ยเล่นๆ เว้าไปนำเบิ่ง <laughs> ฮ้อนเอาพี่น้อง บ่จักคำอยู่ดอกเพิ่นน่ะ เอาพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าซั่น ปะเฮาไปย่างเล่นในป่าว่าซั่นพี่น้อง ไปเห็นเห็ด พ่อใหญ่ก็ตื่นเต้น พ่อใหญ่ เก็บเห็ดบ่พากันตัดขาพี่น้อง เอามาทำความสะอาด โอ้ย เมียแอแล พ่อใหญ่ว่า บ่ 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 อย่ามาหาเฮ็ดจั่งซี้จักเทื่อพะนะ ตัดอยู่ในป่าแล้วก็แล้วว่าซั่น <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นยายก็หานิทานมาเว้าให้พี่น้องฟัง แม่นบ่ เอาแม่นอีหลีเบิ่งพี่น้อง เอ้ยเนาะ เอามือเขี่ยเบิ่งก็แม่น ออกแล้วล่ะ ตัดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เอ้า อยู่นี่ก็มีนะ ตัดอยู่ในป่าพี่น้องสำบาย บ่ทำความสะอาดอยู่บ้านบ่พี่น้อง เอาดอกเดียว เอาดอกน้อยเพิ่นไว้ซะนั่น ทางย่าง ย่างเข้ามาบ่หันเด้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นปกไว้ อันพวกอันน้อยๆ ก็หลายพี่น้อง อันน้อยๆ ก็มี เห็นบ่ ปกไว้ ปกไว้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เดินก็ออกเนาะ ปาดพี่น้องเบิ่ง อยู่ใต้ขอน อยู่ใต้ขอน เพิ่นน่ะเบิ่งขาเพิ่นเพียง เพิ่นลี้อยู่ใต้ขอน หันมาทางนี้อีกบัดนี้พี่น้อง หมุนมานี่ เห็นบ่นี่ เกือบบ่เห็น มื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะ พู้นดอกใหญ่ๆ เห็นบ่พี่น้อง สิให้เบิ่ง ยายอยู่ใกล้ทางรถนี่แหละพี่น้อง นี่เสียงรถ เบิ่งดอกนี่ นั่นพี่น้องเห็นบ่ เบิ่ง ให้เบิ่งกะต่านำจ้า ยายให้พ่อใหญ่อันไปหาถัง ฝรั่งหำเพิ่นเอาอันปลามาให้ทุกวันอาทิตย์แหมพี่น้อง ไปเอาถัง ถังบ่พอใส่ปลาแดก หมักปลาแดก ให้พ่อใหญ่ไปเอานำหมู่เพิ่นอยู่ร้านอาหาร ร้านอาหารนี่ถังหลายเลยพี่น้อง ถังพลาสติกแหม พี่น้องเอ้ย ไปเบิดหน้าเทะเลอเทะเลอยามใด บัดก้มเบิ่งอัน <laughs> เลี้ยวเห่ออยู่ ประจำยาย หมุนมานี่อีก ถ้าดอกไรเตี้ยๆ ขี้ดินแปนโพดพี่น้อง <laughs> โอ้ย โอ้ย หักคอล้อ <laughs> หักคอล้อเลย สีเพิ่นก็คือใบไม้เนาะพี่น้องเบิ่ง นี่หม่องหนึ่งอีก เบิ่งพี่น้อง ยายเอาหมวกมานำนี่ บ้านเฮาเอิ้นแมงขี้หินขี้ฮ้ายอิหยังในป่าจั่งซี้ล่ะ มันตอมหน้าตอมตายาย ยายเอามานำหมวก นั่นๆ พี่น้อง ก็ได้หลายอยู่เนาะจ้ะ มาแต่เมืองไทยเด้อหมวกจ้ะ <laughs> ผ้าถุงก็มีพี่น้อง เอามานำ ผ้าถุงผ้าไหมเอามานำเบิด จั่งซี้ล่ะ อีสานพาซิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้อง เพิ่นเตี้ยๆ เพิ่นบ่มีใบไม้เนาะ เพิ่นเลยเป็นเห็ดเตี้ย เอาบ่เบิด ดอกน้อยเอาไว้นี่ ดอกน้อยเอาเพิ่นไว้หั่น เพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยังก็เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งแน่น่ะ ขาสีชมพู เห็ดไข่มุก ไข่มุกเลยพี่น้องบ่ ไข่มุกสีเทา ให้เบิ่งตะกร้าพี่น้องให้เบิ่งเห็ดนำ <laughs> เบิ่งพี่น้องบรรยากาศในป่า แจ่มใส ใบไม้เขียวเนาะ บรรยากาศในป่า ยายก็สิย่างจักหน่อยแล้วก็สิเอิ้นโทรพ่อใหญ่มาหับ เบิ่งเห็ดอีกเกินพี่น้องเบิ่ง ยายก็เงืดเห็ดมันปูอันออกก่อนเห็ดอันนี้ยังก็ออกพร้อม นาแลเห็ดนาแล สุปีเห็ดนาแลออกก่อน อยู่แถวเนี่ยหลายๆเห็ดนาแลเห็ดแดง บัดปีนี้เห็ดอันมันปูออกก่อนออกไว้น้องจ๋าขอลาพี่น้องซ้ำนี่เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า ยายสิกลับบ้าน กลับบ้านไปหนึ่งปลาพี่น้องหนึ่งปลาสม ใส่ผักกาด หวัดดีจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง